ทำอะไรกันดีอ่ะ
นั่นสิ
ทำอะไรดีอ่ะ
อ่ะเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์หรือเปล่า อ่ะต้องแบบ โชว์ skill คิดคอนเทนต์ อืม มันต้องติดจมูกเหรอ
ใช่
แต่ปากฉันมันไม่อวบอิ่มเท่าเธอ
จะบอกว่าปากหนูห้อยก็พูดไปเถอะ
ไม่ใช่ไม่ได้จะบอกว่า ทุกคนเนี่ยมันอยู่ที่การตีความเว้ยคือพัดก็จะบอกว่าอาเนี่ยปากอวบอิ่มใช่ป่ะแบบสวยไง แต่อาก็ไปตีความในแง่ลบหาว่าแบบพัดบอกว่าปากห้อยอ่ะ เห็นไหม
พี่พันธุ์ หนูมีคำถาม
ว่า
หนูน่ารักปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
ทุกคนมันแบบมันคือ moment อะทุกคนเป็นพยานกับพันนะ แบบอยู่ดีอะมาถามอะไรแบบเนี้ย คือแบบ ทุกคนต้อง save ไว้นะ
สรุป
เฮ้ย ทุกคนคือพันไม่ไหวว่ะอามาถามคำถามเนี้ย แบบ ทำไมอยู่ดีอาถึงถามคำถามแบบนี้หรอคืออาคิดอะไรกับพันหรือเปล่าตั้งแต่แบบพันถามเรื่องแบบหอมแก้มวันนี้ก็คืออาตอบแบบไม่ลังเลอะทุกคนคือทุกคนคิดว่าแบบอาคิดอะไรกับพันปะ เออแบบงงแบบมาคิมิมันจะชวนไปคิมิโนโตะกันด้วยแบบ มันไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ย อยากเป็นเพื่อนขอเลื่อนเป็นแฟนได้ไหม อุ้ย
วิทุกคนอาเริ่มจริง อะพี่ขอโทษว่ะ
พี่พันเป็นไรอ่ะ พี่พันเป็นไร
เราคงไปได้แค่พี่น้อง เราคงไปได้แค่พี่น้องเลยดีกว่าอะ
โอ้ เจ็บไปทั้งหัวใจ
ทุกคนคือแบบ
ไม่ไรตั้งอ่ะ
คือในใจเรามีฝ้ายแล้วเฮ้ย <laughs> ยาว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 
กดปิดไลฟ์ตรงไหนอ่ะ กดเตะได้ปะเนี่ย
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
ยังเหรอไม่ได้เหรอโอเคได้
อ่ะตอบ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 อ่ะน่ารักสิคะ
ได้ อุ้ย น่ารักแล้วรักปะ
ฉันตายได้นะแต่ฉันยังไม่ตาย มันก็ต้อง คำตอบนี้อยู่แล้วปะ
คำตอบคือ
รักนะคิมิโนโตนิโกนิดาตูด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 ูกิโตดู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 
เปล่า
ดู
เกินไปแล้ว ไม่ไหว หมายถึงตอนเนี้ย สติเริ่มไม่ไหวแล้ว
จริง เริ่มดึกๆเริ่มแบบไปเรื่อยๆแหละ
จริง อุ้ยเน็ตคุณกระตุกอีกแล้วปะเนี่ย